จัดเต็มครึ่งปีหลังมีสิทธิ์แซงช่องเจ็ด เปิด ห้า ตัวอย่างละครใหม่ช่อง One31 ผลงานชิ้นสุดท้ายแตงโมนิดาก่อนถูกเปลี่ยนตัว หนึ่ง จันทร์กลางใจละครใหม่ช่องวันมาอีกเพียบ ยกขบวนความสนุกชุดใหญ่พร้อมมอบความสุขสุดตื่นตาตื่นใจให้แฟนละครได้ชุ่มชื้นหัวใจกันอีกครั้ง ด้วยละครจันทร์กลางใจ การโคจรมาพบกันของฟิล์มธนภัทรและใบเฟิร์นอัชสาที่จะพาทุกคนมาพิสูจน์รักแท้ที่แม้จะมีอุปสรรคเป็นเรื่องราวรักโรแมนติกของนักต้มตุ๋นสาวแสบกับเซเลบริตี้หนุ่มฮอตสำหรับละครจันทร์กลางใจของสองพระนางฟิล์มธนภัทรและใบเฟิร์นอัชสาสอง มณีพิศวาสปักหมุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าละครเรื่องใหม่จากช่อง One31 นั้นคือมณีพิศวาสเรื่องราวสุดเข้มข้นเอาใจแฟนละครสายหลอนชวนสะพรึงแววมาว่าไม่ต้องรอนานปีนี้ได้ขนลุกแน่นอนเป็นการจับคู่มาร่วมงานกันเป็นครั้งแรกของพระนางเคมีใหม่ นิว-ฐิติภูมิและบัว-นลินทิพย์ นิว-ฐิติภูมิจะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกอวดเคมีใหม่กับนางเอกสาวหน้าหวานบัว-นลินทิพย์ที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ สาม ซิ่นลายโสเมื่อชะตาทำให้เธอต้องพลัดพรากเตรียมพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นซิ่นลายโสขึ้นแทนเป็นนางเอกลูกรักช่อง One31 สำหรับสาวสวยเสียงดีไข่มุก-รุ่งรัตน์เหม็งพานิชเรียกได้ว่าเธอเป็นเจ้าแม่เรียกเรตติ้งละครเย็นไปซะแล้วเล่นกี่เรื่องเรตติ้งก็ดีแถมยังมีผลงานละครเข้ามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดกำลังถ่ายละครเรื่องซิ่นลายโสประกบคู่พระเอกหนุ่มกั้ง กรณ์ ศิริสรณ์ สี่ ข้าวเหนียวทองคำน่าดูเด้อข้าวเหนียวทองคำเคาะเสี่ยงเสี่ยงประชันบทบาทพระเอกใหม่แกะกล่องล่าสุดก็เป็นเรื่องของเรื่องใหม่ข้าวเหนียวทองคำเคาะเสี่ยงเสี่ยงพรสวงประชันบทบาททีมคุณากรจากเวที The Next One นั่นเองและก็เป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกของเขาแฟนละครเตรียมรอดูกันได้เลย ห้า คุณชายละครที่หลายคนจับตาอย่างเรื่องคุณชายทางช่อง One31 ที่เป็นละครเรื่องสุดท้ายของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาถ่ายทำไว้ก่อนและยังถ่ายทำไม่เสร็จได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาซึ่งตัวอย่างนี้ไม่มีฉากของนักแสดงสาวแตงโมอยู่เลยที่เป็นการพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของฟิล์มธนภัทรนักแสดงมากมายคับข้างอาทิตรงตรงกฤษกรแทงศักดิ์สิทธิ์ป๊อกปิยธิดามิลลี่คามิลล่าและอื่นๆ